สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันนะครับ <coughs> เรื่องต่อจากคลิปที่แล้ว ที่เราเล่นโหมดทั่วไปไป ก็เล่นยากมากเลย มันเป็นโหมดที่เล่นยากมาก ถ้าเล่นคนเดียวแล้วก็ไม่ค่อยสนุกด้วย นี่ก็เป็นเซต skill ที่เราจะเอาไปเล่นนะ เราจะเอาไปเล่นในโหมด 4v4 กัน ตอนนี้เราจะไปเล่นในโหมด 4v4 กันบ้าง แล้วก็นาคน้อยเนี่ยเอาไปเพราะว่าเวลาเราต้องการเห็ดมันอาจจะช่วยได้ แล้วก็กล่องชุดเพราะว่าชุดมันแพง โอเค ไปกันเลย ตอนนี้ผมก็อยู่โก3ก็เป็นแรงค์ที่ดี มั้ง ถ้าผมเจอบอทก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องยิงบอทอย่างนั้นแหละ ตอนนี้เริ่มเกมได้แล้วครับ เข้าเกมได้แล้ว เริ่มต้นมานะครับ ผมจะซื้อ G18 นะ เพราะว่ามันเป็นปืนที่ยิงรัว โห เจอบอท <laughs> งั้นขอข้ามตรงนี้ไปตอนที่เจอคนเลยนะครับ เอาละ ตอนนี้ก็ใกล้จบแล้ว ตาแรก เราจะจบเรื่องนี้กัน พวกนี้เป็นบอทนะทุกคน ก็จะย่นระยะเวลาที่เจอบอทเนี่ยให้มันสั้นลง เพราะว่ามันคงไม่มีใครอยากเห็นคนมานั่งยิงบอทหรอก เราก็จะย่นระยะเวลาลง แล้วก็จะตัดช่วงนี้ออกไป โอเคครับ ตอนนี้ก็จบตาแรกแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปเริ่มใหม่กันนะครับ ดูกันว่าตาหน้าเราจะเจอคนหรือยังนะ ปรากฏอีกรอบหนึ่ง let's go หวังว่าตานี้จะเจอคนนะ เพราะว่าอยากเจอคนมาก อยากฆ่าคนมาก อยากทำบาปแล้ว อุ๊ย ตานี้จะเจอคนนะ สกินแต่ละคนดูเท่มาก ดูซิ มีเจอคนไหม โอ้โห เจอบอทเลยแล้วครับ งั้นก็ขอตัดช่วงนี้ออกไปเลยนะครับ เอาละ ตอนนี้ก็ถึงตาสุดท้ายละ โคตรเบื่อเลย อยากเจอคนแล้ว ไม่อยากยิงบอทแล้ว บอทมันเล่นง่ายเกิน ถึงแพ้ก็แพ้เพราะคนก็ยังดีกว่ามาแพ้เพราะบอทนั่นแหละ ไม่สิ แพ้คนยังดีกว่าชนะบอทเลย เอาจริงเนี่ย มันไม่สนุกเลยอะ เดี๋ยวเราจะสู้กับมัน กัน โอ้ อันนี้เป็นกำแพงแล้วเนี่ย ทำไมกำแพงมัน mini size จังเลย นี่บอท เอ้ย ตึง <laughs> เข้าหัวเฉย โคตรโหดเลย นี่ ก็งานงานป้ะ นั่นไงมันยังพิมพ์เลยไอ้ปูย่าตรงนั้นนะมันพูดว่า ก็งานงานป้ะ มันก็งั้นแหละ เพราะว่ามันยังเจอบอทไง ถ้าเราเจอคนเมื่อไหร่นะ มันสนุกกว่านี้แน่นอน ไปกดกันต่อ ไปดูกันว่าจะเจอคนหรือไม่ เอาละ ตอนนี้ก็เข้าเกมมาละ ดูกันว่าตอนนี้จะเจอคนไหม อู้ นี่ไง นี่คือเอกลักษณ์ของคนนะครับ พวกคนเขาจะไม่ยอมแต่งตัวโสโครกโสมมแบบเหมือนบอทหรอก เพราะว่าดูดิ เห็นไหม ดูแต่ละคน มีความเอกลักษณ์ แต่ว่าน่าจะเป็นผู้เล่นเก่าที่กากมาก เป็นผู้เล่นเก่าที่แบบว่า ผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นใหม่ แล้วก็กากมาก แบบ ยังไงอะ แขวนนวมมานานแล้วอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าก็ยังน่าจะเก่งอยู่อะ ดูดิ ใช้ skill เป็นด้วย อู้อู้อู้ โคตรเจ็บเลย อู้อู้อู้ งานนี้ไม่ง่ายแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยกูโดนยิงจากไหนวะ แย่แล้ววะทุกคน เฮ้ย แต่ว่าทีมเราอ่ะ ก็ตึงใช้ได้ งั้นเราเก็บ damage กับพวกนี้ก่อนแล้วกันนะ ยังไง ไหนวะ นั่นๆโอ้โห ยังไม่ทันได้ยิงเลย เพื่อนมันหายหลายเก่งมาก ไอแลนด์เรือลาฟาแลนด์เนี่ย ดูดิ ถ้ามันยิงโดยใช้ปืน M500 ยิงขนาดนั้นอะแล้วเข้าหัวทุกดอก 9 damage 900 มันก็คงไม่แปลกหรอก เอาปืนอะไรดี เอาปืนทอมสันแล้วกัน เพราะว่าเรามีชุดเกราะเริ่มต้นอยู่ที่เราใส่ของมา แล้วก็จะเอาเงินพวกนี้ ไปซื้อทอมสัน <coughs> เอามายิงคน เฮ้ย นี่ไง นี่ไงเอ้ย นี่พี่เก่งไอ้น้อง หรือมันยืนให้กูยิงวะ ไม่รู้อะ เก่งอะ ยิงเข้าทุกดอกบอกเลย อยากเจอคน อยากเจอคนตึง เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อน เราเอา skill ชุบเร็วมาอยู่ <laughs> ชุบเร็วมันก็ดีอย่างนี้แหละ เราแบบไปชุบคนนึงแล้วก็ไปเติมเพื่อน เดี๋ยวเรายิงซ้ำให้เพื่อนก่อน นี่ ไปไป let's go let's go ชุบเพื่อนก่อน ชุบเพื่อนเสร็จแล้ว มันก็มีกิจกรรมอะไรไม่รู้ด้วย เป็นกิจกรรมแท่นวาร์ปสุดสวย ซึ่งมีไว้ทำไมก็ไม่รู้ ไม่ซื้อปืนหรอก เอามาอัพชุดเกราะ <laughs> อัพหมวก ซื้อ ice wall ดีกว่า โอ้แย่แล้ว เดอะแบกของเราเขาเน็ต ping ใช่ปะได้ใช่เดอะแบก โอ้ไม่ใช่ เคลียร์ทิ้งไปเลย นี่ คุณลิงคนนี้ ลิงสแมัเนี่ย ลิงแสบ 5 อะไรอะ 5S2A อะไรเนี่ย คุณลิงสแมแสสลิงเนี่ย แกไม่รอดนะ อยากลอง scope ยิงหัวว่ะทำได้ปะวะ ทำไม่เป็นว่ะ ไว้เพื่อน เอ็งอย่าตั้ง ice wall ดักเราสิเพื่อน เราโดนยิงเลยเนี่ยเห็นไหม แต่ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน ถ้านายทำดีต่อทีมเราก็ไม่เคยว่านายหรอก มึงหยุดยิงกูดิเพื่อน อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นแท่น <coughs> สีฟ้าฟ้า ผมก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ ดูสิรุมสามขนาดนั้น ถ้าแพ้ผมก็ว่าพวกคุณกากเราเลยนะ โอเค พวกคุณชนะดีมาก โค มี skin เท่ ดี เอาละเรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่า <laughs> ตานี้ผมจะใช้แค่หมดแม็กนี้ แล้วผมก็จะไม่เติมแม็ก ผมจะการันตีหัว100 ล้าน% ผมจะใช้ปืนเนี้ยโดยที่ไม่ใช่แม็กเลย เดี๋ยวทำมาดูใช้ยังไง นี่ ผมจะจบเรื่องนี้ ด้วยฝีมือของผมเอง <laughs> นี่แหละ คือ challenge ความท้าทายน่ะ เกมน่ะ มันสนุกได้ด้วยความท้าทายยังไงล่ะ โอ้แย่แล้วว่ะ ตัวแบกเราทำไมเป็นงี้อะไหนเป็นงี้ล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหจะได้โชว์ อะไรเหรอ อะไรเหรอ เอาล่ะ ก็จบแล้ว เมื่อกี้มารดามาน่ะ แม่เข้ามาในห้องเฟลเลยกำลังจะจบอยู่ละ ก็ไม่เป็นไร เมื่อกี้ก็จะให้ดูสถิติ ก็เป็นการชนะติดต่อกัน 5 ครั้งของผม แล้วก็เป็นที่โหลด้วย เป็น ก็ไม่ได้เก่งอะ แล้วก็ตอนสุดท้ายเหรอ ไม่ตายนะ ก็ยังอยู่รอดอยู่ แค่ยังไม่ได้ยิงใครตายเลยตอนสุดท้าย เขาแย่งช็อตไปหมดเลยอะ เอาล่ะ ก็จบคลิปกันเพียงเท่านี้แหละครับ บาย